โดยเสร็จ
กระแลม
ตึงเสบอล
จักแล้วเคยเคยกินให้กันอ่ะแซ่บอยู่ไปจักอ่ะ
กระเลมบอล กระเลมบอล เท่าไหรนี่
ฮะ อะไรก็
สิบห้า ผม
บ่มีบ่อันห้าพันนี่นี่นะ
ป้าก่อนเด้อ
โอ้ย คิดว่าตัวห้าพันเอาพอเท่ามีว่ะ ผลว่าสามสิบห้าป้าปึงเลยเมื่อกี้นี่โอ้ย
บ่บ่ซิมก็ได้บาทนี้ติ
ตะกี้ว่าหาพันนะ
โย
สามสิบห้านะ
นี่นี่นี่สามสิบห้านี่
อ้าว
พี่น้องเอ้ย
โอ้สามสิบห้าพันพุ่นน่ะ
เขาจับไปช่วยมาหาดได้กี่นี่
มาเจ้า
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทไทยเนาะ
แม่น
โอ้ย
ว่า
สองแสนนะ
ตัวล้านห้านะเดี๋ยวนี้โมเมนต์เงินไขกระเป๋าแล้วบ่
เงินไข่ค้ำปากในจูนั่นนะ
สามล้านห้านะ
เออ
ป้า ไม่แพงกว่าบ้านเฮาจ้ะ
เฉพาะเงินไข่ค้ำปากได้สามล้านห้านั่นนะ
บ้านเฮามีแค่สองล้านเท่านั้นเงินไขคำปาก
แล้วผันรวมทั้งประกันพื้นประกันภัยทั้งหมดห้าล้านนะเนาะบ้านฮะเนาะ
เออ บ้านเฮาขายข้าวปากไม่แค่สองล้านได้เพราะว่าเอาเอาสามล้านบาท
อันนี้ก็คิดว่าแล้วก็ผ่านมาแล้วเพราะว่าประกันภัยต่างหาก ค่าบทบันทึกต่างหากแต่ว่านี่บ้านฮะผันรวมในการเบิด
อืม
เมื่อป้าเด้อเด้อดองเอ้ย
ป้าเด้อบัดนี้เด้อ
เออ สาธุเมื่อก่อน
เออเอาเลขยังใครเคยถึกนะ เลขยัง บ่อันนั้นเจ้าไทยเคยผู้ใดเคยถือเลขไทยเลขแมวเออโอเค
กลับก่อนพี่น้องเลยบ้า เบิดแล้วว่าเครื่องเฮา เมื่อเด้อบัดนี้เมื่อป้าก่อน
ป้ามันไม่เคยอย่านางแล้วนะ
กลับบ้านว่ะ เอ้ากูไปนะพูดว่านี่ ไปไปไปซะเออไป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 ห้างจีน
ชื่อนั่น
ไปเด้อเจ้เอ้ยไป
จีนไป เอาไปชื่อแล้วเนาะ ลงมาอีกแล้ว
กระเป๋าแบรนด์วันนี้แมันบ่
เป็นแต่ปัญญา
กระเป๋าแบรนด์คักปันยัง ลูกชายเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ย
ย่างมาย่างมา
ลูกชายเพิ่นหลายเอ้ยอ่ะ สี่ชาย
โอ้ย
สี่ชายผ่านไปแล้วสองชาย ยังสองพาแฝดยังน้อยอยู่พาแฝด ไปหน้าบ่บัดนี้
ไปนะก็ชื่อเนี่ยที่ระลึกให้กันบ่ได้ไปได้
มักแตง ก็ปลูกหมักแตงไงนะ ย่างน้ำกันกว่า
เอาภาษาที่
อันนี้หมู่บ้านโคกใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย
ตลาดนัดเนาะเขาเจ้าขายตามแคม
แม่น ทีนี้นี่เขาเจ้าสิเปิดตลาดนัดมื้อวันคานกับวันพฤหัส
บางคนย่างไว้แต่ห้องกลางนี้
<coughs>
แม่น้ำของพระมันพัดเอา มีเงินซื้อบัวอยู่บ่บ้านให้
อู้ติงติงค่ะแค่นี่
จับกล้องวงจรเลยครับนี่
ใช่
เอาไปเลยที่ร้านชิลีกันแล้วบ้างเด้อ
ฮะ ใช่เอายัง
ติ้งนองใช้บัวใช้เบียร์ทางไหนอะ
ติงนอง
นี่บ่บัวเบียร์
คงไรหน่อย
ซื้ออย่างเนาะเข้ามานี่ถ้าหาเนี่ยท่าหนาก่อน
มันพอกัน
ครีมแตงโมนี่อันเท่าใดก็ สหกว่ะ โอ้โถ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 บ่ได้ทาหลายปีแล้วอ่ะ สหกฟันว่าซั่น
แล้วชาวบ้านจะมาตั้งใจซื้อบัว
เอาเวียดได้ค่ะ
เบียร์ไก่แท้
เอาไก่ก็ไปว่าขันใจเลย
กินยังทำ
จังหวะจะหากินนี่ยังจะแซ่บเนาะ
กินแน่เย็นๆวะ
ถ้าเกิดสิเป็นได้กินแซ่บ โดยแซ่บ
ก็เริ่ม
แซ่บบอล
จักแล้วเคยเคยกินให้กันอ่ะแซ่บอยู่จักอ่ะ
เท่าไหร่นี่
ฮะ อะไรก็ บ่มีบ่อันห้าพันเนี่ยนี่
ปลาคนเด้อ
โอ้ย คิดว่าตัวห้าพันเอาบ่เท่ามีว่ะ ผลว่าสามสิบห้าป้าปึงเลยเมื่อกี้นี่โอ้ย
บ่ซิมก็ได้บาทนี่ติ
ตะกี้ว่าหาพันนะ
โอ้นี่นี่นี่สามสิบห้านี่
อ้าว
พี่น้องเอ้ย
เออสามสิบห้าพันพุ่นนะ
จับไปช่วยมาหาได้กิน
อ่าเจ้า
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทไทยเนาะ
แม่น
เห็นว่าล่ามสิบพันหาพันได้นี่
เนาะ
ทางนี้ก็มีแล้วว่ะ
บ่กินบ่กิน
กระเล่มมาได้ใช้
สามสิบห้าเลย
ใช้เดี๋ยวนี้
นี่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 
เอามากินเบิ่งกันยัง
ผมมีเงินซื้อแล้วจังหวะ
ลูกตัวไหน
คิดว่าอันห้าพันคือบ้านเฮาอะไร
อันแปดพันนะเว้ย เอาอีกอันนึง อะไรนะ สองก้อนสองก้อนพันห้า
ใช้ขนมเป็ดพันน่ะ
สามสิบห้าสิเนาะ
จะเคยกินบ่ กินดู
เขาก็บ่ได้เห็น
ยามากระทินมีบ่
ไปยังหลายคนแท้
มาขอเมีย ขอเมียให้หลานชาย
สบายดี
จ้าสวัสดี ได้เงินเดือนเท่าใดนะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่
จ้า สามล้าน
ได้สามล้านโอ้ได้สูงแท้เนาะ
โอ้ธรรมดาเลยเนาะ
อือ
อยู่บ้านตัวเอง
สิได้ไปขายไซโนมื้ออื่น
อ่า
คันคัน
ไปใส่ก็ไปแล้วได้สามล้านพุ่น
ขับขับไปพุ่นน่ะสามล้านห้า
ห่าน
เอ้าไปพุ่นเลยสิ
กินอยู่ได้ซะ
กินอยู่กะเฮาเองแต่ก็บ่เปลืองปานใด
เออใครอยู่อยู่บ้านเฮาเนาะ
ใครแบบว่าอยู่บ้านเฮาดิ
อืมสามล้าน
อาหารฮะเอาอยู่นี่ไผสิอยู่ซะบัดนี้
ลาวมาพี่บัดเจ้าของเรามาเอง
เออ
มันก็กลัวเฮาเงินเดือนเรื่อยขึ้นแล้ว <laughs> เออขอบใจขอบใจ
เจ้าเป็นหยังเจ้าครูบ่
เป็นครูโอ้ไปได้แล้วบ่ซื้อนะ
ทุนนาแล้วบ่
ได้แล้วบ่มากระทุนกระทัน
ทางไหน
เจ้าขี่ข้านไปก็บ่ได้เลยเนาะ ของตัวนี้เฮาได้
วานนี่ก็แปลงอยู่หน้าวานนี่
เขาว่าว่าทางกันไปบ่ได้บ่ได้เป็นโศกทางอันนี้เฮาว่าไปบ่ได้ให้ตายยาดอกสองบ้านพากันเปงเที่ยวหากันกันยังบ่ได้ให้ชั่วตายเสียว่ะ ครับมึงนี่นะเฮา อันนี้มันก็โศกที่ไร่ที่บ่ตัวนี้ไปนี่เอ้ามันตายเมื่อนี่
หลังจากที่ซื้อเครื่องซื้อของอยู่ห้านนะนะคนจีนได้พี่น้องเมื่อกี้นี่นะ
ยังบ่มาอยู่
ห้านคนจีนเพิ่นมาขายเนาะอยู่ที่หมู่บ้านโคกใหญ่เรียบร้อยพากันเดินทางต่อเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เดินทางย่างตามเคย
อ่อนน้ำเนี่ย
อันนี้เป็นหนองสระรวมอยู่ในหมู่บ้านโคกใหญ่หนองสระรวมเลิกๆเลยนี่พี่น้องเอ้ยเลิกเลยหนองสระรวมเพิ่นแต่เก่านี่เพิ่นพาปลาแต่ว่าบัดนี้เพิ่นจกเลิกแล้วบ่ได้พาเนาะแต่ละปีหั้นนะอยู่ข้างนี่ก็สิเป็นโรงเรียน บรรยากาศมื้อนี้อุ้ยดีอหลีพี่น้องเอ้ยบ่ฮ้อนบ่หนาว มาแต่ขอเมียให้หลานชายค่าดองนี่บ่อยากเว้าเลยพี่น้องความแพง มันมีหลายขั้นหลายตอนเนาะตามที่เห็นในคลิปเลยค่าดองทั้งหมดนะเพิ่นเว้าทำบิดนั่นห้าสิบล้านคำเท่าใดก็เพิ่นว่าทำบิดห้าสิบล้านคำสองคำสองบาทเท่าใดทำบิดเออแต่ว่าบัดแล้วเฮาต่อขึ้น ต่อขึ้นก็คือต่อลงหั้นแหละพี่น้อง ต่อเอาอ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าให้สองสองรูปแบบเนาะคือสามสิบล้านถ้าว่าถ้าว่าสามสิบล้านน่ะเพิ่นให้ยืนเช้าแล้วมีอีกตอนหนึงก็คือสามสิบห้าล้านและยืนสิบห้าก็เลยตกลงเอาอันยืนยืนสิบห้าล้านก็คืออ่าสามสิบสามสิบห้าเนาะ
เราที่หา
สามสิบห้าล้านยืนสิบห้าล้านพี่น้องเอ้ยคำน่ะบาทหนึ่งยืนหมดเลย ยืนยืนหมดเลย
เมื่อรับเบิ่งเขา
เออ
เอาคือยังคือขี่รถมือเฮือนบ่บัด มันหักกับยาม ไปทางใดเลย
<laughs> เช็คแล้ว สามสิบห้าล้านยืนสิบห้าล้านคำบาทหนึ่งสรุปแล้วพี่น้องเอ้ยขอเตือนใจเสะใจแม่เจ้าสาวแม่เจ้าบ่าวก็ได้ ไปทางใดเพื่อนในทางนี้นะ
เปื้อนทางเปื้อน ไปเลยเปื้อน
ไปไปมือทางเก่าไป
เปื้อนมาทางนี้แห้งไว้ก่อน
คำบาทหนึ่งกับมันบ่ได้หน่อยเนาะพี่น้อง หนึ่งบาทกับหกหมื่นกว่าแล้วโอ้จ้ะ สิหาใช่บาทนี่
กาย กายนี่ บ่ได้ช้ำนี่คำเนาะ
อืมมันขึ้นน้ำสุปีค่ะนะ เขาเจ้าอัปเดตเมื่อวานนี่ก็สี่สิบห้าล้านปลาย
คำว่าคำบ่นักแค่นั้นนะ
เมื่อยน้ำค่ำไปแล้ว
แต่สมมติว่าบ่แต่งบ่ยางก็คือยากน้ำคำนะเจ้าบ่ได้คำเนาะ
อืม บ่ได้ค่ำ
บ่ได้คำก็ยาก
นะ
เจ้าได้คำของเขา
คือว่า ทอว่าเพิ่นให้ข้องสองสลึงได้หันแหละไปแล้วก็มีก็จังให้เพิ่นอีก ทอว่าของ่ายอยู่พี่น้องเลย กะกะกะง่ายอยู่ หากบ้านนั้นที่ไปขอเมียให้บ่าวสาววิกานี่นั่น เว้าสามสิบล้าน
เนาะ
คำบาทหนึ่ง
เขา
สามสิบล้านขั้นบาทหนึ่งอะคิดว่าเออคือว่าถูกว่ะ บัดแล้วผัด แม่นเพิ่นเอาเบิดได้พี่น้องเลย
คำน่ะคือว่าชองสลึงบ่บ่ล่ะ
บัดแล้วนะ
ชองสลึงแล้วว่าคำ
เฮ้ยยืนเบิดเลยมีเท่าใดกะสองสลึงบ่
ว่าชองสลึง
สองสลึงหางยืนเบิดเลยได้ เงินกับสามสิบล้านก็ยืนเบิดเลย แต่ว่านี่นะสามสิบห้าล้านอยู่แต่ว่ายืนบ่เบิดหั้นนะในกรณีที่ผัวเมียเขาเจ้าไปกันบ่รอดก็
สิบห้าล้านก็ แต่ว่าได้แพงปานใดก็ธรรมดามันนักน้ำคำคุณ โอ้คนดูสาวว่าพี่ได้เลย
มาพี่ว่า สิบห้าล้านมันก็เท่าใดจักหมื่นวะ สิบห้าล้านจักหมื่นเสีย
ห้าล้านก็
สองหมื่นปะ
สองไป
สองหมื่นกว่า
มือหน่อยๆ
สองหมื่นหน่อยๆหน่อยนึงพี่น้อง เป็นยังไงพี่น้องแพงว่าเขาดองทั้งฝั่งลาวป่านั่น เอฟ ซี ฝั่งไทยหลายคนเนาะอยากมาได้เมียลาวถามว่า คนต่างประเทศนี่เขาเจ้าแห้งเว้านักหน่วงมโนในได้พี่น้องเลย
เขามีเงินเนาะ
เฮ้ยเขาเว้าเอาได้เว้าเว้าแพงกว่านี้อีกถ้าว่าผมเป็นคนต่างประเทศนะ แต่ว่านี่ขนาดว่าคนต่างบ้านน้อยเดียวหนึ่งได้นี่ แต่ก่อนก็เป็นบ้านเดียวกัน แล้วบัดนี้นั่น เงินไข่ข้ามปากเงินเฒ่าเงินแก่น่ะก็ตั้งหากอีก
นี่หลายขันอีกได้เจ้า
อุ้ยแล้วบัดนี้ นอกจากเงินเฒ่าเงินแก่แล้วก็มีเงินนั่นที่ว่าประกันภัยอีกต่างหาก เงินประกันภัย แบบว่ามาอยู่น้ำลูกน้ำเมียหั่นน่ะ
โอ้ย เจ็ดว่าห้าแสนบ่
แม่นเงินเงินเงินค่าบทบันทึกน่ะห้าแสน เงินค่าบทบันทึก
เงินยังจะอันว่าอัน
สองแสนนะ
ตัวอันล้านห้านะเดี๋ยวนี้โมเมนต์เงินเงินไขเข้าปากแล้วบ่สามล้าน
เงินไข่ค้ำปากในจูนั่นนะ
สามล้านห้านะ
เออ
ป๊าดไม่แพงกว่าบ้านเฮาจ้ะ
เฉพาะเงินไข่ค้ำปากได้สามล้านห้านั่นน่ะ
บ้านเฮามีแค่สองล้านนึงเลยเงินไขคำปาก
แล้วผันรวมทั้งประกันพื้นประกันภัยทั้งหมดห้าล้านนะเนาะบ้านฮะเนาะ
เออ บ้านเฮาขายข้าวปากไม่แค่สองล้านได้เพราะว่าเอาเอาสามล้านบาท
อันนี้ก็คิดว่าแล้วก็หันมาแล้วเพราะว่าประกันภัยต่างหาก
อืม
ค่าบทบันทึกต่างหากแต่ว่านี่บ้านฮะผันรวมในการเบิด
อืม
แล้วอยู่ในหัน
หักเขาแน่เพิ่นแน่ออกให้เจ้าอันนี้เจ้าแม่เจ้าชาวนี่สองล้านเงินเงินขายข้าวปาก
อืมเออ เออเออ
บ้านเฮา อันนี้เพิ่นเอาเพิ่นสามล้านห้า
อืม
บ้านนี้แหละแพงเนาะ
อืม
บ้านนี้แหละแพง
ใช่ก็ยืนสิบล้านได้
ฮะ
เงี้ยใช้เงินสิบล้านได้
ไม่ยังอยู่ละ
เงินขดองนะ เงินทองก็ได้ยืนยืนก่อนสิบล้านได้
เออ
ยืนยืนได้
เขาว่าว่าเงิน
เออเขาว่ากันเมียนได้
เขาว่าว่าเงินขายข้าวปากนั่นอยู่บ้านนี่ยังแพงกว่าบ้านเฮาสิดอก
ร้อยบาทละ
อันนี้สามล้านห้าเงินขายข้าวปาก
วันแรกพันเอาอันนั้นต่างหากอีก
มันแรก มันแรกหันเลยแล้วว่านะ
บ่แล้ว
บ่แล้วเพิ่นบ่เอาให้น้ำหลังอีกค่ะ
บทบันทึกต่างหาก
เราจะหาบ่
เออ บทบันทึกประกันภัยต่างหากอีก อู้เนาะ
บ้านเฮาแต่ลูกวลีนี่คืออะไรก็ลืม
หลายอย่างอะลิ
อะไรก็ลูกวลีกิน
กันไทยเพิ่นบ้านเฮาเสียของกัน
บอกว่าคือนั่นเงินเงินขาย
เสียพ่อหมักคนไล่รวมในห้าล้านเลยบ้านเฮาน่ะ
กันบ้านอื่นมาเอาได้กันหาล้านกันเนาะครับ
เออบ้านอื่นบ่ว่าเฮาบ้านอื่นคือกันได้ว่าบ้านเฮาเอง
แพงเหรอ
อันนี้ไข่ข้ามปากชามล้านห้าเฉพาะไข่ข้ามปากได้อันนี้นะ บ่เกี่ยวกับเช่นพ่อบ้านได้อันนี้
ว่าปัญหาที่
อืม
พ่อบ้านต่างหากเขาให้น้ำหลังเพิ่นบอกกินนี่
บ้าน
เป็นเจ็ดล้าน
ห้าแสนเงินอันเงินประกันภัยสองแสนเป็นเจ็ดแสน
<laughs> มึงได้เป็นเจ็ดล้านแล้วเจ็ดแสน
เขาให้น้ำหลังที่นี่ได้
แจ
<laughs>
เออเงินไข่เงินไข่ข้าวปากนี่สามล้านห้าตรงรถนี่นะ
เป็นกี่ล้านสอง ล้านสองเนาะ
เจ้าไปจำหาล้านเนาะ ล้านเก้าล้าน เจ้าเขาสี่สิบล้านยักมันจะสี่สิบล้าน
จักแล้ว
เขาก็ถาม ถามสิบล้าน
หลายอย่างหลายแนว
เขามีแล้วไปไหว
เขาถามที่หามันคือสิบห้า
หลายอย่างอะลิ
ยันยันยันเขาสี่สิบล้านไหน
โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนสิได้เดินทางกลับบ้านกลับเพื่อนก่อนบัดนี้ ไปพบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปก่อนสวัสดี